สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะพร้อมลุยนะคะทุกท่านคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger Ford Ranger ปี ศูนย์สอง นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ เป็นรถดีเซลค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ ขับขี่สบายค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะ ขับขี่ได้สมบูรณ์ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางนะคะ รถสวยพร้อมใช้ต่อได้เลยนะคะทุกท่าน ราคาถูกด้วยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่มีแวตนะคะ เอกสารชุดโอนมีครบค่ะ เป็นรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้นะคะ รถอยู่แถวรามอินทราสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมตัวรถนะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะ คุยรายละเอียดปรึกษากันก่อนได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินก็เพียงแนะนำกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ถูกใจยังไงติดต่อนัดหมายเข้าไปชมด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ